นี่เออข้างบนนั้นกระท่อมห้าใบ ข้างล่างกระท่อมห้าใบตรงกลางพลูยี่สิบ วันนั้นหาใบพลูไม่ทัน ได้ใบชะพลู สอดไปแต่เด็กวัยรุ่นซื้อไปต้มโอ้ยลุงนี่เก่งนะตอนนี้ขายเมี่ยงกระท่อม นี่เออนุกนี่บ้านเราไปดู แล้วปลูกไว้ที่ไหนอ่ะกระท่อมปลูกไว้ในป่าสวนยาง ทีนี้ทหารเข้าไปโค่นใครแจ้งกูแจ้งเอง แล้วแจ้งทำไมอ่ะก็ยางมันไม่ค่อยออก กรีดห้าเช้าได้ไม่ถึงครึ่งแก้วครึ่งจอกมันไม่ออกกูคิดว่าทหารเข้าไปดูหน่อยแล้วทหารก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยางจะออกไม่ออกไม่รู้เห็นวันก่อนยิ่งลักษณ์ไม่ออกทหารเข้าไปยิ่งลักษณ์ออกอ่ะ ก็กูคิดว่า ถ้าได้เข้าไปในสวนยางหน้าน้ำยางจะออกเหมือนยิ่งลักษณ์ โอ้มันดื้อกว่าอีกไม่ยอมออก เหรอเออทหารเดินไปถึงเห็นเอ้ากระท่อมอะไรทำไมใบใหญ่อะว่าอยากควันอยากโค่นนะครับไม่ใช่กินได้กระท่อมขี้หมูครับ
เป็นไงกระท่อมขี้หมู
ใบใหญ่ๆงอกขนน่ะเมากินไม่ได้กว่าอยากควันนะครับ ทหารหันไปทางโน้นเอาหันมาอีกทหารควันได้แล้ว อุ้ยลำบากหันไปเห็นขี้เหล็กทำท่าจะโค่นกว่าทหารอยากโค่นครับไอ้นี่ไม่ใช่ท่อมครับขี้เหล็ก ทหารว่าไม่ต้องโกหกไอ้นี่กระท่อมใบเล็กกระท่อมขี้แมว ทำไมเมื่อก่อนกระท่อมขี้หมูละใบใหญ่ โค่นพ้นแล้วลำบากทีนี้ลำบากไปรู้พึ่งใคร เศรษฐกิจก็ตกต่ำเออแต่นายกคนนี้ผมชอบแกให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งผมเฝ้าโทรทัศน์ไม่ยอมไปไหน
ทำไม
แกพูดดีก็พูดไม่กี่คำแต่ได้ใจความนักข่าวคนไหนถามมากแกหยิกหูขาด ท่านนายกประยุทธ์เออแกพูดชัดอย่าถามมากนะนะของแกทำได้ก็ได้ไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้ เป็นนายกคนเดียวที่พูดชัดแกพูดยังไงสัมภาษณ์เนี่ยกูพูดได้ความ ท่านนายกครับ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี เอ่อราคายางก็ตกต่ำ ท่านไม่รู้ได้ยังไงที่ท่านไม่ช่วยเรื่องราคายาง
ผมรู้แล้วแต่ผมทำอะไรไม่ได้หรอก แล้วคุณจะปลูกไปขายใครอะเหนือปลูกอีสานปลูกใต้ปลูกปลูกกันทั้งประเทศเราไปไหนอะ ผมเป็นรัฐบาลในสี่เดือนแล้วคุณจะมากวนผมทำไมนักหนาผมทำงานปฏิรูปการเมืองผมไม่ได้มาพัฒนาเศรษฐกิจแค่นี้จบไหมโอเคจบนะฮะจบครับโอเคจบครับ
จะจบไหมพระเจ้าข้าพระองค์
เออ จบเหอะที่นี่มันใกล้กรุงเทพ มันติดตารางได้นะจบเหอะ นะ
ขอขอพระทัยด้วย เออท่าน แล้ว
ผมบอกให้จบไง
อ๋อ ไม่ได้พูดกันแล้วทีนี้ลำบาก เพราะนั้นพี่น้องนั่งกันนานๆครับอย่ารีบกลับนั่งกันนานๆครับเจ้าหน้าที่กำลังมาครับ เดี๋ยวก็ติดกันตั้งงานเลยนะครับ ขอบคุณท่านด้วยนะครับท่านดาบตำรวจสมโพธ สนับสนุนซื้อเครื่องดื่มมาให้นายหนังนะครับ เออน้องเดียวนี่คนเชิดนี่เขาเรียกนายหนังนะครับพี่น้องครับให้กำลังใจมาขอบคุณครับท่านดาบ สมโพธขอให้ท่านได้มีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่นะครับปีหน้าย้ายไปยาลานะครับ แกไม่ไปหรอก อ๋อเหรอเออ แกเป็นตำรวจทางหลวงเออพอได้ไปยืนอยู่ที่เรือใบ คนพัทลุงบ้านเราอ๋อครับขอบคุณครับท่านวันนี้ให้กำลังใจ
เพราะนั้นพวกนายทั้งสองคนออกเดินทางได้นะบัดนี้ไปสืบหาราชบุตรเขยของเรานะตามคำที่ได้รับสั่ง
พระเจ้ากระหม่อมพ่อแต่การไปนี่กระหม่อมขอเงินสักห้าร้อย ไม่ได้พูดแต่ล้อเล่นเพราะว่าการเดินทางต้องใช้เงินกองทัพเขาว่าไปด้วยต้อง ไม่มีเงินไม่รู้จะไปกันยังไงสมัยนี้ของแพง ลำบากพระเจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
พระเจ้าค่ะ
เอาเท่าไหร่
ขอสักห้าร้อยครับ
พอไหมล่ะห้าร้อยไปหลายวันอยู่
พันนึงก็ได้ครับ
ขอแล้วก็ขอให้มันพอดิไม่ต้องเกรงใจ
พันห้าครับ
มันพอไหมล่ะพันห้าเนี่ย ขอแล้วขอให้มันพอ
ไอ้สองพันอ่ะ
พอ
พอแล้วสองพันอ่ะพอแล้วไอ้สองพันนี่พอเลย
ไอ้มึงอะพอแต่ที่กูอะมันพอไหมล่ะ ฮะ
ไม่ได้สักบาท โอ้ย ตายเลยแบบนี้ พี่น้องที่เคารพครับ เรามาคั่นจังหวะกันสักช่วง ก่อนที่ผมจะเดินทางไปสืบหาราชบุตรเขยเพื่อจะลงเอยกับธิดาละอองดาวสกาวเดือนคว้าหญิง ศิลปินจากภาคใต้ครับ มารับใช้ท่านในคืนนี้กันสักผลงานเพลงศิลปินคนนี้ชื่อว่าน้องรักก้องสยาม น้องรักก้องสยามเป็นลูกศิษย์ของยอดรักสลักใจครับอยู่เฝ้าใกล้ใกล้เตียงพี่แอลยอดรักสลักใจจนพี่แอลได้ เสียชีวิตลง แล้วก็นักร้องท่านนี้ก็ลากลับไปบ้าน นะครับลากลับไปอยู่ที่ภาคใต้มาอยู่กับหนังน้องเดียว แต่วันนี้รำลึกถึงยอดรักกันสักผลงานเพลงครับจากศิลปินน้องรักก้องสยาม และพี่น้องครับวันนี้ผมได้ทำอัลบั้มด้วยทุนของผมเองให้กับคุณน้องรักก้องสยามเพราะเป็นนักร้องที่เสียงดีจริงๆนะครับชื่อชุดว่าลูกทุ่งวัยทอง หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับแต่ถ้าท่านซื้อวันนี้เราแถม คอนเสิร์ตบันทึกการแสดงสดของยอดรักสลักใจอีกหนึ่งชุดเท่ากับสองแผ่นครับฝากไว้ด้วยมีพนักงานเดินขายอยู่ข้างหน้าแล้วมานี้หน่อยน้องคนที่ขายซีดี ว่าพี่น้องจะได้ช่วยสนับสนุนขอบคุณไว้ล่วงหน้านะ เชิญเชิญเชิญ อ๋อ คนนี้ที่เดินอยู่แต่ตอนหัวค่ำ กูจำได้ โอ้ยแผ่นเท่าไรน้อง
เออเป็นร้อยก็เป็นร้อยเต็มเต็มคอนเสิร์ตยอดรักครับเต็มคอนเสิร์ตยอดรักเอ่อเท่ากับสองเป็นร้อยกับน้องรักของสยาม น้องรักของสยามครับ
อ๋อ นั่นทำไมที่แก้ม เป็นยังไงเห็นบวม
อ๋อผึ้งกัดฮะ
อะไรนะ
ผึ้งกัด
ผึ้งกัด
ครับ เออพี่ๆคนโน้นทำไมเดิน เดินไม่ค่อยไหวเป็นยังไงครับ
อ๋อผมงูเห่ามันชัยครับ งูเห่าที่ไหนชัยเห็นในบ้านนู้นว่าผึ้งกัด พร้อมกันเลย เพราะนั้นขวากไว้ด้วยนะ อ๋องูเห่ามันต่อยเหรอครับ ไม่เป็นไรน้องงูเห่าต่อยเล็กน้อย นี่ขวากไว้ด้วยนะน้องรักก้องสยามมีเพลงอะไรมั่งครับ
เออมีทั้งหมดสิบเอ็ดเพลงครับ
เพลงอะไรมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านดูมีเพลงเพลง ผมเพลงผมอ่านไม่ออกครับ
อ๋อ จะถือทำไม
ไว้วีลม ไว้พัดลม
โอ้หลายผลงานเพลงที่มีในชุดนี้ โอ้รักน้องสาวเพื่อนแซมเปิลให้พี่น้องฟังลองดูครับ
ลองรักน้องสาวเพื่อนจับใจ คิดลืมเท่าไร หัวใจมันไม่ยอม
โอ้เสียงคุณภาพกับพี่น้องปรบมือสักครั้งครับขอบคุณครับฝากไว้ด้วยนะหน้าเวทีมีจำหน่ายหลายเพลงครับชุดนี้ไม่ชินคำว่าลุงฮะ
ไม่ชินเลยนะกับคำว่าลุง คำนี้มันสูงเกินวัยไกลความเป็นจริง
ร้อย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 ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย ป่านนี้คงคอยเงาง้อยใจลอยคอยหา
คนนี้ลูกศิษย์ยอดรักเออถ้าลูกศิษย์ยอดรักจริงต้องร้องพระรถเมรีได้อ๋อ
สุริยาเลื่อนลาลับสุดจากคณานับเน เนิ่นนาน
นาริมกวางมาหน้าที่นางยักษ์เมรีมาเป็นกะลีอยู่สามพรานเออ
ปี
ทำไม ร้องเฮียมึงเหรอ เพลงก็ดีๆมันทำให้เสียหายหมด เสียเวลาครับพี่น้องครับฟังกันได้เลยจากน้องรักก้องสยามครับลำลึกถึงยอดรักสลักใจครับสาลิกาไร้รังเสียงปรบมือดังๆสักครั้ง